ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาครั้งนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ งานกิจกรรมนะงานกิจกรรมรายทางนะครับ เราก็แวะเวียนเพียนไปเที่ยวนะครับเพียนไปเที่ยวงานประจำปีนะครับของวัดบ่อนะครับ ก็เริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ถึงวันพุธ ที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ก็ถือว่างานจบสิ้นไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ นะครับ ถือว่าวัดบ่อก็ถือว่าเป็นวัดโบราณนะวัดโบราณก่อตั้งสร้างตัวกันมาตั้งแต่สมัย นะครับ ปลายรัชกาลที่ 4 ต้นรัชกาลที่ 5 นะครับ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม นะครับ ท่านก็สถิตอยู่ที่วัดสะพานสูงเพราะวัดบ่อนะฮะ ถือว่าเป็นวัดนะครับที่หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ได้มาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรและพระพุทธศาสนา นะครับภาพรวม นะครับ วัดบ่อนี่ก็ถือว่าตั้งกันอยู่ที่ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับท่าน้ำปากเกร็ด นะฮะก็มีทั้งรถ ประจำทางนะฮะทั้งรถตู้สาธารณะนะครับ รถสองแถวนะครับผ่านนะผ่าน นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีไฮไลท์มีความน่าสนใจในการ นะครับ กราบไหว้สิ่งมงคลสิ่งที่เป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับ รวมถึงนะฮะ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณก็มีให้ นะครับท่านไปขอโชคขอลาภขอวาสนาขอต่อบุญบารมีเสริมสร้างสิริมงคลชีวิต นะครับก็ถือว่าเป็น วัดที่มีทางความเชื่อทางด้านสายมูนะครับ นะฮะงานก็ประชาชนคนก็จะมากมายนะฮะ นะครับก็โบสถ์จะเป็นโบสถ์พระโบสถ์สองชั้นนะฮะก่อสร้างได้อย่างอลังการ นะครับ เราเลยไปรูปหนึ่ง นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราได้ร่วมบุญร่วมกุศล นะครับทั้งกระเบื้องมุงหลังคาทั้งโลงศพ นะครับทั้งสังฆทานทั้งพระป่าลอยฟ้า ทั้งซื้อที่ดินถวายวัดวัดบ่อเป็นวัดเล็กๆนะครับวัดเล็กๆนะฮะ ที่ล้อมรอบด้วยชุมชนคนปากเกร็ดนะครับ วัดบ่อถือว่าเป็นวัดมอญนะครับถือว่าเป็นวัดมอญ นะครับวัดมอญโบราณนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศนะฮะนี่เป็นศาลาของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะฮะ รวมถึงอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ก็เปิดให้ได้สักการะบูชากันนะครับ ไม่มีอะไรนะเราก็ถือว่าเราไปทำบุญไปท่องเที่ยว แล้วส่วนหนึ่งที่เราไปดูนะฮะ ก็คือการหาอยู่หากินกันทำมาประกอบสัมมาอาชีพ นะครับสิ่งละอันพันละน้อยที่มารองรับศรัทธาประชาชนอาหารและเครื่องดื่ม ต่างๆนะครับ ก็บอกแล้ววัดแคบๆนะวัดไม่ได้กว้างขวางอะไรมากมายนะครับ เราก็เดินรอบเดียวก็จบแล้วนะครับ ก็จะมีอาหารการกินหลากหลายนะฮะก็พื้นๆบ้านๆนะฮะหอยทอดผัดไทย นะครับขนมหวาน ต่างๆน้ำลำไย ไส้ย่างไส้ย่างไก่ย่างอะไรพวกนี้นะฮะ นะครับนกกระทาปิ้ง นะครับ เราก็ดูนะฮะเราถือว่าวันนี้เราเป็น กบนอกกะลาเป็นกบนอกกะลานะฮะ ได้เดินล่องท่องไปนะครับได้ดูวิถีชีวิต วิถีธรรมวิถีพุทธนะฮะ ดูศรัทธาประชาชนที่เข้ามาเที่ยวงานกันนะครับ วัดบ่อเขาก็จะมีงานประจำปีเนี่ยฮะก็ประมาณ ปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภานะครับ ก็ถือว่าต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาทุกปี นะครับก็มาดูการละเล่นต่างๆของคุณน้องคุณหนูเด็กๆนะครับเด็กๆบ้านลมเขาเรียกกันบ้านลมสไลเดอร์40 บาทแล้วนะสมัยก่อน20 บาท นะครับสมัยก่อน10 บาท20 บาทนะฮะอาณายังมา30 บาทแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้40 บาท นะครับแล้วก็มีมหรสพมีดนตรีมีการแสดงต่างๆให้เราได้รับชมกัน นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว นะครับที่สามารถแวะเวียนเพียนไปได้นะครับ ก็ถือว่างานก็สิ้นสุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะเมื่อวานก็เป็นวันพุธที่12 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เมื่อวานก็ถือว่าเป็นวัน มาฆบูชานะครับมาฆบูชามาฆปุณณมี ครับวันที่พระภิกษุสงฆ์ นะครับจำนวน 1,250 รูปมาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายกันนะฮะเป็นวันที่พระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ทรงแสดงพระปาติโมกข์นะครับพระปาติโมกข์นะฮะ ถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็คือ ละชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส นะครับ และพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นนะฮะถือว่าเป็น นะครับ พระภิกษุสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรง บวชให้โดยเอหิสัมปทานนะฮะ นะครับแล้วก็ล้วนแต่เป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่เป็นพระอรหันต์ก็ถือว่าเป็นวันจตุรงคสันนิบาตนะครับ ก็ถือว่าเราได้ท่องเที่ยว ไปในตามวิถีธรรมวิถีพุทธนะครับ ก็ให้ได้เห็นนะฮะบรรยากาศโดยรวมโดยรอบนะครับของวัดบ่อนะครับ ก็ถือว่าอยู่ท่าน้ำปากเกร็ดนะฮะเดินทางสะดวกรถเมล์ประจำทางผ่านหลายสายนะฮะ นะครับ166นะฮะจากอนุสาวรีย์ชัย นะครับมาท่าน้ำปากเกร็ดแล้วไปเมืองทองนะครับหรือจะไม่เข้าเมืองทองก็ได้ นะครับหรือจากเมืองทองมาเข้าปากเกร็ดแล้วไปอนุสาวรีย์ชัยนะ104นะครับ104นะครับก็จากปากเกร็ด นะฮะไป จตุจักร2นะฮะหรือไปหมอชิต2นะครับแล้วก็มีรถเมล์สายนะครับ สาย32สาย36 2-36อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับที่เดินทางไปปากเกร็ด นะครับหรือสาย505นะครับ นะปากเกร็ดทางด่วนวงเวียนใหญ่นะครับ สาย51 52นะครับสาย150นะครับจาก ปากเกร็ดถึงตลาดมีนบุรี ตลาดมีนบุรีถึงตลาดปากเกร็ดนะครับ เราก็ถือว่าเราได้แวะเวียนเพียนมาเที่ยว นะครับทำตัวให้เป็นกบนอกกะลา ออกมาดูโลกมั่งว่าโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นเป็นยังไง นะครับ ก็คงจะต้องประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด ให้เราไม่ได้ตีแผ่แบไตนะครับ บอกเกล่าวเล่าสิบนะฮะ มาให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างมีเชิงชั้น นะครับอย่างกว้างขวางนะครับ นะฮะ หรืออย่างมีลำดับก็ขอให้ติดตามกันไปนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ